ไปดูการอบรมการไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านะคะ ศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดสตูลค่ะ ได้จัดกิจกรรมการอบรมสื่อมวลชนสตูลไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล นายสำริดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลได้เปิดกิจกรรมการอบรมสื่อมวลชนสตูลไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า โดยมีประธานชมรมสื่อมวลชนจังหวัดสตูล ผู้อำนวยการศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดสตูล บรรณาธิการหนังสือพิมพ์ส่องใต้จังหวัดสตูล และสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมอบรมกว่า 30 คน
นางสาวพัชรีเกิดพรหมผู้อำนวยการศูนย์ข่าวปลอดควันจังหวัดสตูลกล่าวว่า ปัจจุบันปัญหาการแพร่ระบาดของบุหรี่ไฟฟ้า ขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชน ทางศูนย์จึงมีความห่วงใยจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายรับทราบถึงกฎหมายการควบคุมยาสูบใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัว กิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายเรื่องโทษ พิษภัยจากบุหรี่สถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าทำความเข้าใจในเรื่องของอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้ากลยุทธ์ของบริษัทบุหรี่กฎหมายควบคุมการบริโภคยาสูบโดยวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลรวมถึงมีการแนะนำภารกิจของศูนย์ปลอดควันจังหวัดสตูลพร้อมที่จะให้สื่อมวลชนได้ร่วมกันระดมความคิดพัฒนาแนวทางการขับเคลื่อนงานในแคมเปญคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าด้วยครับ